สำบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเปิดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชม ซ่องสาวน้ำบ้านนาพี่น้อง มาเบิ่งกาบ่าวดาวป้างามงามงามแฮง เห็นมาสะอ่อนตรงยางมาเบิ่งพี่น้องเขียวป้า แต่ว่าเขียวอุ้มทุ่มอยู่ เบิ่งเนี่ย ป้า ตกกำลังเขาได้เขาตกก่อนของเขายังบ่งามปานนี้ บ่ดาวงามมาลียอมรับเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย อืมงามเพิ่นน่ะงามงามเขาเขียวทุ่มอยู่ สองตานี่สิเทียนตกก่อนนี่สิงามกว่าหมู่เลย นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ให้มันยาวๆเนาะโอ้ยความงามน่ะบ่ว้าว นี่ประมาณทิศหนึ่งสองทิศนี่เพิ่นแม่เพิ่นลกดำไปแล้วนี่ สองให้แม่นซุมเฮาตกให้ดุมมันลงไปนะ หาก บ่จะงามปานใดงามอยู่ งามบ่ชูให้แหละแบบมันใหญ่อันนี้ตกกำลังก็ยังยาวอยู่นะของเฮานี่ประมาณซ้ำนี้ยาวกว่านี้น้อยนึงนี่แหละสิซ้ำบางลุ่มให้ลุ่มบ่จ๊ะ นั่นน่ะ มาเบิ่งกาบ่ดาวเพิ่นคืองามแท้ว่ะ เลยอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเลย อืมเบิ่งพี่น้อง ความงาม เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ตรงหน้าพี่น้อง คันสีเขียวแน่ไปทางใดก็บ่เบื่อเลย มักมักเลยนะ มักมาเบิ่งกานี่กาไผงามงามมันอยากเลาะเบิ่งเลย นี่พี่น้องให้นี่ก็เขียว โอ้บ่ดาวเพิ่น กลับมา สบายดีตอน ค่ำๆเด้อพี่น้อง มีหากระป๋อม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 พูดได้ไปพูดเลยมึงเนี่ยตกกำลังนี่ซ้ำกับกาเฮาตกก่อนเลย นี่สีเงาอะไรคืบหนึ่งนะพี่น้องมึงเนี่ย ป้า มึงเนี่ย เดี๋ยวไป ผู้อุ้มทุ่ม นี่มาเบิ่งตาตัวเฮาตกพี่น้องจ๋า นี่ผลงาน เป็นอะไรเป็นเดินเป็นเดินอยู่จ้า อันนี้ให้เป็นให้ชุมเฮาตกเองค่ะ กับดาว ตกสองคน นี่มาย่างมายิงอยู่บางเทื่อ ที่ได้โบราณนี่สิบางกลางเขาบอกเลยบางกลางบ่ถึงข่อยบานบ่ถึง บ่เชื่อข่อย นี่นะ วันนี้สิบ่งาม ปานใดเนาะมันจะห่างๆ ดูทางลุ่มพู ให้ท้ายๆพุ่นพี่น้อง นี่เขตนี้มันนี่เนี่ยงามเลยนะ แต่สิบ่ถึงบางกลางก็ว่าแล้ว ฮ่าพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง หน้าบ่ดาว กาเพิ่นเอาหลายตาได้สองสี่หกแปดตาผู้แต่ละปีเพิ่นเอาแปดตาผู้ใดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่ลิขสิทธิ์เขาบ่เนาะ โอเคจ้ะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เด้อ มาเบิ่งกาม กาเพิ่นงามงาม ป้า แต่นกมันอยากมาเฮ็ดรังใส่เนาะ โอ้ทำไมเพิ่นเฮ็ดคอกงัว ไปนำงัวเพิ่นอีกแล้วเพิ่นน่ะไปใส่ต้น นำแต่งัว เปลี่ยนมายามบรรยากาศมาเลาะ หน้าบ่าวดาว มาเอาดอกจำปาบ่าวดาวพี่น้องจ๋า เอาเมื่อปลูกพี่น้องดอกจำปาบ่าวดาว งามงาม อืม มาลักเอาหรือมาขอเอาขอเด้อบ่าวดาว มีมีแมงหมา นำแล้ว ดาวห้างไอ้คนนี้กว่า
ไม่ได้ยัง
ได้บาอันนี้ดอกจำปา
ได้ล่ำมาเลยเลยนะ
อุ้ยตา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 ยรูดตายรูดนั่น เด็กได้ล่ามันน่ะเมื่อปลูก
เอานี่เอาตัวนี้
หืม ตัวไหน
นี่
เออเอาตัวเอาเอาดอกมันมาใส่หัวเพิ่นกันนะ อ่ะฮะเอาให้แน่ พี่น้องเอามาปลูกหน้าบ้านเฮา อือหือพี่น้องงามเด้
เอาอยู่ลำมัน
งามงามนะดอกจำปา มาลักเอาดอกจำปาบ่ดาวพี่น้อง
เอาไว้อยู่ใบมัน
บ่เอาเดี๋ยวเอามันเบิดให้มันปรุงใหม่ เอาเมื่อกระตายคือเก่าใบมันน่ะ ให้มันปรุงขึ้นมาใหม่นะพี่น้องดอกจำปาสีขาว ตอนนี้เราอยู่เฮือนบ่าวดาว เอาหักเอาสักสองงานนี่แล้ว ขอในเด้อบัดดาวบรรณา นี่พี่น้องบ่าวดาวเด็ดให้ เรียกไปหลายเด้อสอง
<laughs> เอ้ามีดอกเหรอ อือหือ
อือหือ
หอม ดอกยังก็ดอกลันทม
ดอกกันทมเขาห้องดอกหยัง
<laughs> นี่ว่าดอกลันทมนะ
บ่ฮู้ก็ยังวะ
นี่แหละดอกลันทมนะดอกจำปาเนี่ยแหละ ถ้าทางไทยเอิ้นดอกลันทม
เด็ดให้เนาะบรรยากาศรอบๆเป็นหน้าบ้านเพื่อนบ่าวดาวบ่ได้มาถ่าย แต่เหิงเลย
อ้าวยังหอ ก็เลย
ดอกไม้เพิ่น ป้าทางนี้ก็มีก่ายเลยพี่น้อง อันนี้แม่นเหล้า ข่าวเบาๆเนาะ เพิ่นเขียนเลขอิหยังไว้เนาะ หกสอง ป้ากาวากี้พี่น้อง อุ้มทุ่มอยู่ สำบายดีตอน แรงๆเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องออกหน้าต่อพี่น้องจ๋า ออกหน้าต่อเขามาเอาดอกจำปามาปลูกอยู่บ้านใหม่พี่น้อง เอามาปลูกอยู่ บ้านบดาวเพิ่นกำลังคั่วปลาพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
หลังจากมาถ่ายรีวิวตะกร้าแล้วแหละ ก็เลยสิมาเฮ็ดหยังกินต่อพี่น้อง
ตอนแรงแรง
ตอนเที่ยงค่ำเอือบปลาปิ้งปลา ตำน้ำจิ้มคักๆแซ่บๆกิน
ต้องใส่ลายหน่อยเกลือ
ใส่ลูนะ เอาที่เจ้าสบายใจ อึ๊บ บรรยากาศดีดีเดี๋ยวลงไปกะ ตอนนี้กำลัง ตะเวนสิตกดินแล้ว เดี๋ยวลงไปเห็นแต่ ตะกะเขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้อง เหลือปลาตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ปลาสองกิโลนะ
ในเป็นจำนวนเงิน เท่าไหร่
ห้าสิบ ห้าสิบแปดหรือสี่แปด สี่แปด สี่หมื่นแปด
สี่แปดบ่
อืมเท่าสี่บวกเท่าสี่
ตัวละโลคน
อืม
เออมันเป๊ะจงจำนวนเลยบ่
ขาดกับประมาณขีดนึง
เวลาเพิ่นเป็นคนเอือบปลา สู่กินเฮาสิเป็นคนเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้อง อืม มืออาชีพอะนะเพิ่นเฮ็ดนะ เฮาเฮ็ดนะเฮาบ่ได้ทุบหยัง <laughs> ก็บ่ยาวบ่ดาวอันเฮ็ด เอือบให้กินแล้วแซ่บๆ
ย่อกินพี่น้องย่อกิน จะตำจะตำจะตำมันกระแสบเลยจะตำมันน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
อ้าว คน คนอยู่เป็น
จะตำน้ำจิ้มนะโอ้ยสุดยอด ครับเจ้าพริกกะพอดีเรื่องอีกบุมา
พอดีกาจับอีก นะอารุณนะ เฮ็ดดีๆนิ่มแน่พ่อครัว พ่อครัวใจกล้า ตัวนี้แต่ดาวด่างอยู่
อืม
<laughs>
<laughs> ลืมละ อย่าไม่บริกินหนังมันหรอกวะ
บ่เป็นหยังนะครับล่างแน่ล่างเลยนะ กระเทินเลย
เอาพริกมาขายนี่มันคือขี้ละไอ้แต่ว่าล่างออกคือเก่าเอาเบิดเลย
<laughs>
จะได้ของ
ล่างแน่แถวหัวแถวคออันน่ะ เออในหลืบมันนั่นนั่นพันหลืบมันน่ะ
พันหลึกเออเหนือ
เหงือกปลาพี่น้องจ้า ถ่ายเอาพ่อครัวน่ะมื้อนี้ ตัวนี้ บ่แม่นใหม่แล้ววะจ๊ะ
พริก หมายแล้วนะ
บ่มีเพชร
ใช่มันบอก
โดยมันแล้วเขามีหน้าที่ใส่เจ้า ใส่บาดาไปซื้อน้ำให้กิน น้ำอยู่เที่ยงเบิด
เพิ่นบ่กินน้ำข้นบ่กินน้ำอันนั้นจากธรรมชาติมันอยาก
อ้ำบ่ได้ต้มให้กินเฮ้ย
อืม
แต่ต้มก็มีเนาะค่อยละต้มแล้วค่อยไปเย็น อึ๊บไปอีกแล้วโตหนึ่งพี่น้องจ๋า เราลุ้นนำกัน
เบิดเกลือเกือบเป็นถุง
อืม โอเคพี่น้องเอาสิมาเฮ็ดแจ่ว พร้อมแล้วพี่น้อง กินยังของข่อย
แค่ขอจีเจ้าแล้ว
แล้วล่ะกินข้าวจี่พี่น้องจ๋า เพิ่นจะเป็นคนเฮ็ดน้ำจิ้ม แต่เฮาเป็นคน
อะ
เอาพริก กระเด็นใส่ปากจ้ะบ่
ข่อยแค้นขอจี้
บ่ให้ข่อยตีหลังให้บ่
บอก
เป็นหยัง
ข่อยสิแค้นกว่าขอจี้
พี่น้องจ๋าปลากาจับในจักหน่อย
จักหน่อยหลายโตเออหลายเติบ
น้อยเติบอยู่ โคกเพิ่นนี่จักมันเป็นอะไรเนาะมันอยากมืนมืน กำลังตำบักพริกจ้ะพี่น้อง สิหาเฮ็ดแจ่ว แซ่บๆอีกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งซ่องเฮาต่อแล้วพี่น้องเด้อจบคลิปแล้วห้องห้องน้องน้ำนะ นี่เป็นกระปุ้น
เบิ่งค่ะ
เป็นปลาเผา แล้วก็ ผัก
จ้ะพี่น้อง
จูเอาปลา ถ้าเจ็บเมามาเปิดตลาดปักซองหมดแล้วเบิ่ง ไปพอกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนหลาย
พี่พี่น้อง ช่องเราที่นี่กับไปด้วยพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับชม
ไปเลยพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคน
เบิ่งซ่องกันต่อเด้อพี่น้องเด้ออื้อหือ
ติดตามมาเบิ่งช่องบ่าวดาวบรรณาต่อจ้า
สุดยอด
กำลังเฮ็ดแจ่ว